เพื่อนๆก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าตัวละครอสูรอากาสะเนี่ยผมชอบมากๆนะครับผมผมปั้นมาถึงสองดาวรุ้งที่เป็นตัวละครพิเศษแบบอสูรนะฮะที่มันปั้นยากมากๆและตัวละครต่อไปที่เป็นลูกตัวอวยของผมที่ผมจะทำสองดาวรุ้งคืออสูรอีกตัวละครหนึ่งครับผมนั่นก็คือตัวละครโดมะนั่นเองนะฮะโอ้โห ตัวละครตัวนี้นี่ก็เป็นตัวอวยของผมอีกตัวละครหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมผมก็เลยเตรียมตั๋วสุ่มมาสักสองร้อยใบนะครับผมเพื่อจะมาสุ่มเขานะฮะบอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้ในอนาคตของเราเนี่ยต้องเป็นดาวรุ้งเท่านั้นนะครับผมถึงจะเล่นนะฮะรอติดตามกันได้เลยนะผมสำหรับมหากาพย์โดมะนะฮะน่าจะเป็น feel เหมือนอาคาสะใน อี พี ก่อนๆแน่นอนนะครับผมแบบปั้นสุดๆนะแต่ก่อนที่จะไปเริ่มอะไรนะผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาสุ่มตู้นี้กันก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าตัวละครวัตถุดิบนะฮะขาดแคลนมากคือต้องใช้เยอะมากๆนะครับผมแต่เราดวงไม่ดีนะทุกคนนะเราไม่ได้อะไรเลยนะครับผมสับตู้นี้มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับผมว่าจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราจะข้าม skip ไปเลยนะทุกคนนะเราจะเปิดแบบข้าม skip เลยครับเราจะไม่ลุ้นอะไรเลยนะฮะเราจะลุ้นแค่ตรงนี้พอ แต่ตรงนี้มันก็จะเปิด เอส อาร์ ทำไมวะ แปลกๆนะแปลกๆนะโอเคเดี๋ยวเรากดแบบนี้เลยละกันนะครับผมจะได้แบบไวๆฮึบโอเคลุ้นแบบนี้เลยนะทุกคนนะ คือต้องได้ เอส เอส อาร์ บวกเท่านั้นนะตอนเนี้ย บึ๊บฮึบฮึบฮึบโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาดี <laughs> ทำไมตู้มันคือไม่ได้เล่นนานนะไม่ตู้มันเกลือจังอะเพื่อน ไม่ตู้มันเค็มจังเลย โอเคผมได้ เอส เอส อาร์ บวกมาตัวหนึ่งแล้วนะครับซาบิโตะนะฮะไม่ใช่วะมันยังไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการนะ มันยังไม่ใช่นะเราไปแบบไวๆนะครับผมตู้นี้มันคือตู้แบบรอเราเฉยๆนะครับผมคั่นเวลานะฮะเดี๋ยวรอตู้โดมาได้เลย เราจัดสุดแน่นอนครับสองร้อยใบ อันนี้คือยังไม่ใช่นะฮะโอ้โห ยังไม่มีนะยังไม่มีนะครับผม เอส เอส อาร์ บวกที่เราต้องการนะฮะ โอ้โห หายจ้อยจัด โอ้โหโคตรเกลือเลยตู้นี้ไม่ได้เล่นนานเกลือขนาดนี้เลยเหรอและตัวละครที่ชอบออกมาพร้อมกับซาบิโตะนะครับผมก็คือไอ้น้องเขาเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ไม่ได้ดูนานนะครับผม ตอนนี้นี่คือหายหน้าหายตาไปนานมากเลยดาบพิฆาตอสูรนะฮะเห็นเขาบอกน่าจะมาเออปลายปีนี้นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวขอย่อยตัวละครสักครู่ มาเคลียร์ช่องเสร็จแล้วทุกคนมาสุ่มต่อครับอีกแปดสิบใบ คือแบบครึ่งทางไวมากเลยนะ เอส เอส อาร์ บวกนี่คือแบบไม่ได้ใช้เลยนะทุกคนนะตัวละครที่มันออกมาเนี่ย คือขอแบบพวกตัวละครแบบที่เราเล่นๆได้ไหม คือตู้นี้แม่งโคตรเกลือเลยวะ <laughs> แม่งเป็นตู้ธรรมดาโอ้โห เอส เอส อาร์ เยอะมากนะครับผมแต่มันก็ยังไม่ใช่วะ มันก็ยังไม่โดนนะมันก็ยังไม่ใช่นะฮะ อีกใกล้เท่าไหร่ครับผมโอเคการันตี เอส เอส อาร์ บวกเป็นที่เรียบร้อยครับผมบึ๊บไปโอ้โหได้รุยมานะครับผมก็ยังไม่ใช่อยู่ดีครับผมมาเราสุ่มตัวนี้ต่อเลย มา บึ๊บไม่ใช่ครับผมเราไปรัวๆเลยละกันนะฮะตรงนี้อีกแปดตัวเอ้ยเมื่อกี้ได้โอบานไนมาใช่ไหมมันชื่อตัวอะไรวะไม่ใช่โอบานไนสิเออจำไม่ได้อะอยู่เสาหลักแมลงนะครับผมลืมชื่อชั่วขณะเฉยเลยกู โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสองร้อยใบที่เราเก็บมาโคตรนาน เพราะว่านี่เลยทุกคน อีเวนต์ต่ออีเวนต์เนี่ยมันสุ่มได้ไหมมันสามารถดองตั๋วสุ่มได้แค่ยี่สิบห้าใบเท่านั้นนะครับผมแต่ตอนนี้ผมเก็บมาได้สองร้อยใบอ่ะเพื่อนๆว่าไงอ่ะ ความอดทนผมสูงแค่ไหนอ่ะเออเพราะว่าผมอยากจะปั้นตัวละครโดมะมากๆนั่นเองนะฮะมาครับออกก่อนการันตีจะดีมากๆนะฮะขอเลยนะครับผมเฮ้ยมันมีอันนี้ป่ะเดี๋ยวขออนุญาตส่องแป๊บนึงนะครับผมโอกาสออกนะฮะ ขออนุญาตส่องเลย มีโอกาสได้อะไรบ้างโอ้มีตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่อาวุธแดงนะครับผมไม่เลวนะแล้วก็มีเพชรสองหมื่นนะฮะถ้าได้เพชรสองหมื่นมาก็ถือว่าฟื้นเลยมาผมกดไปเลยครับบึ๊บโอเคยังนะฮะยังครับกดไปต่อครับบึ้มโอ้โหการสุ่มนี่คือแบบละลายเพชรมากเลยนะผมบอกเลยตรงนะครับผมการสุ่มนี้คือละลายเพชรจัดอะโอเคผมโดมะตัวที่หนึ่งมาแล้วครับผมไปต่อครับ บึ๊บ ไปฮะ โอเค โดมะมารัวๆเพื่อนมาหน่อยมาแบบก่อนการันตีก็ดีนะมาก่อนการันตีก็ดีนะ โอ้โหคือไม่ออกโดมะไม่ว่านะฮะแต่ของนี่คือแบบไก่มาก <laughs> ของนี่คือแห้งแล้งมากเลยว่ะโอเคผมโดมะตัวที่สองนะครับผมมาต่อครับ โอเค มาไหมล่ะ คือแบบมันไม่ค่อยลุ้นแล้วอ่ะเพราะว่ามันการันตีตลอดนะทุกคนนะ มันไม่เคยออกก่อนการันตีให้ผมเลยนะ ผมแม่งโคตรเซ็งเลยว่ะดูดิ ไม่มีอะไรเลยอะ ลุ้นอะไรไม่ได้เลยรางวัลใหญ่ๆนะครับผมโอเค ได้ตัวละครมานะฮะไปต่อครับผมโอเคโดมะตัวที่สามนะครับผม มาเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาตัวสุ่มแป๊บนะครับผมจะได้เป็นโดมะตัวที่สี่ได้เนาะแลกไปเลยดิครับผมนี่มาดิบอกเลยว่าคลิปนี้นี่คือน่าจะสุ่มมากกว่าอาคาสะอีกนะคือคลิปเดียวอ่ะคือเปิดสุดเลยอ่ะทุกคนมาถึงสี่ตัวเอาง่ายๆอ่ะเออคือแบบแม่งของจริงจัดอ่ะตอนเนี้ย <laughs> เราดองไปได้ยังไงวะเนี่ยโคตรบ้าเลยนะโอเคครับผมไป ไปรัวๆครับผม มาครับผมมายังโอ้โหแม่งออกแบบ คือผมแทบไม่ได้ลุ้นเลยนะทุกคนนะเพราะว่ารู้อยู่แล้วอะ รู้อยู่แล้วว่าเกมมันจะให้อะไรเรานะครับผมเออรู้อยู่แล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตรับของฟรีนะครับอันนี้คือเป็นของฟรีนะทุกคนนะคือถ้าเราสุ่มตามเงื่อนไขมันได้เนี่ยมันก็จะได้รับตั๋วสุ่มมานั่นเองนะฮะอันนี้คือผมบอกเลยว่าดีมากเลยกิจกรรมนี้นะครับผมเห็นปะมันคืนกำไรผู้เล่นมากๆนะครับถ้าสุ่มมาสองร้อยครั้งได้ห้าใบเลยนะเออผมรู้สึกมันคืนกำไรมากเลยถือว่าดีอะผมรู้สึกว่าดองมาก็ไม่เลวนะครับผมแต่แค่เราอาจจะได้ยากนิดนึงแล้วก็นานกว่าคนอื่นนิดนึงมาครับผมโดมาตัวที่สี่ฮะอุ้ยโอเคครับผมได้ไอเทมมาปลอบใจหน่อยนะครับผมไอเทมแดงก็ไม่แย่นะก็ไม่แย่นะเออถ้าเพื่อนๆได้เสียงก่อสร้างอันนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเสียงมันเข้าไปดังมากแค่ไหนวะแต่ก็ขออภัยไว้ก่อนเลยละกันมาครับเดี๋ยวเราปั้นโดมาเป็น อี พี ที่หนึ่งกันก่อนเลยครับผมยัดไปเลยฮะ ยัดไปให้หมดครับ นี่ครับผมหนึ่งดาวแดงไปก่อนเลยฮะ และตามด้วยสองดาวแดงครับผมมา โอ้โหคลิปแรกจะได้กี่ดาวครับผมจะปั้นแบบแซงอาคาสะไปได้หรือเปล่าครับผม นี่ครับเรามีเศษเหลือครับเรายัดหมดเลยฮะ เราหมดครับเราไม่สนอะไรทั้งนั้น สามดาวครับผม ต่อไปครับผมสี่ดาวแดงกันต่อเลยมา ไปดิโอ้โหมาขนาดนี้แล้วอะทุกคนเราก็ต้องไปสุดใช่ปะล่ะบึ้มไปเลยฮะสี่ดาวแดงแบบจุกๆนะครับซึ่งต่อไปคือดาวลุงแล้วขาดแค่ตัวเดียวอีเวนต์หน้าก็ได้แล้วนะฮะโอ้โหอันนี้ผมกล้าพูดเลยนะว่านี่น่าจะเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ปั้นมาแบบแบบสี่ดาวลุงเลยอะคลิปเดียวนะฮะแล้วผมบอกกล้าพูดเลยนะครับว่าตัวละครอสูรพวกนี้นะฮะแค่สี่ดาวแดงนะครับผมแม่งเก่งกว่าดาวลุงของตัวละครธรรมดาแล้วอะผมกล้าพูดเลยนะฮะเดี๋ยวรอติดตามมาได้เลยละกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าโดมะนะครับผมว่าเราเนี่ยจะโหดแค่ไหนนะครับผมแต่ก่อนนี้ขออนุญาตอัพสักครู่ก่อนเลยละกันนะครับผมก่อนที่มันจะโหดเนี่ยมันก็ต้องอัพใช่ไหมเอออัพก่อนเลยละกันนะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพยายามทำเกมนี้มากขึ้นละกันนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับดาบพิฆาตอสูรละกันเนาะโอเคครับแล้วก็ถ้าโดมะเนี่ยมันดาวลุงใช่ป่ะมันจะปลดล็อกเกี่ยวกับตรงนี้ใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เตรียมของมาแล้วนะครับในจดหมายนะครับเดี๋ยวรอได้เลยนะฮะบอกเลยว่าถ้าดาวรุ้งเมื่อไหร่เนี่ยโดมะนี่คือแบบตึงแน่นอนนะครับน่าจะตึงเป็นอันดับที่สองของเรานะครับเพราะอันดับที่หนึ่งน่าจะเป็นอาคาสะอยู่นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตอัปเกรดให้หมดเลยละกันนะครับผมใส่ให้หมดเลยครับโอเคครับผมก่อนที่เราจะไปรีวิวแบบจริงๆจังๆนะครับผมเดี๋ยวเราพามารีวิวแบบนี้กันก่อนไหม เออมันเป็นน้ำจิ้มมาหน่อยละกันนะครับผมแพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับผมเราคำดูแค่ cutscene ตัวละครแอนิเมชันตัวละคร skill ต่างๆของมันพอแล้วกันนะฮะมาเริ่มมาเห็นไหมเขาจะเป็นการปล่อยน้ำแข็งทำให้เป้าหมายติด ซี ซี ได้ด้วยนะฮะและ ซี ซี นี้คือการขยับไม่ได้นะครับผมรวมถึง buff เนี่ยก็จะเป็นการ buff เหมือนจะเป็นการสร้างโล่ทำให้ตัวเองโดน damage เบาลงได้ด้วยนั่นเองนะฮะเห็นไหมครับโล่เขานะครับโอเคโดนสับไฟฟ้ามาครับผมแล้วก็ต้องรอ mana ต่อไปนะครับผม โอเค mana ยังไงครับผมโดนรอ mana อยู่และ mana skill มาเป็นที่เรียบร้อยครับผมช็อตนี้ skill ไป โดนมาเลยผมพระพุทธรูปน้ำแข็งครับผมตึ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 มติดแช่แข็งไปเลยนะครับผมพ่อคิวจูโร่แล้วก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะฝั่งตรงข้ามยังเหลือเซนิสึกับตัวฮิวอยู่ครับผมแล้วก็โจมตีปล่อยน้ำแข็งไปครับปุ๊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 บอุ้ย skill แรงอยู่นะ skill ซีซีเวอร์อยู่นะทุกคนนะ เวอร์อยู่ได้เวอร์อยู่ครับดูครับโอเคครับแต่เซนิสึเขาแรงมากเราต้องภาวนาติด skill ulti ulti มาครับผม ปล่อยพุทธรูปอีกหนึ่งรอบครับผมน้ำติดแช่แข็งติดด้วยครับผมติดแช่แข็งติดด้วยแล้ว damage ปุ๊บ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 ฮิวไม่ทันครับตายไปเลย <laughs> ฮิวไม่ทันนะครับผมและ skill รองก็ปาดไปนะผมเป็นน้ำแข็งแบบต่อเนื่องนั่นเองนะฮะโอ้โห damage ได้ถึงใจมากคือมันไม่ใช่ตัวละครแบบ damage เท่าอาคาสะนะผมที่แบบต่อยตายตัวหนึ่งต่อยตายตัวหนึ่งนะฮะแต่ตัวละครตัวนี้มันจะได้รับในเรื่องของ ซี ซี มาด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งบอกเลยว่ามันอาจจะไม่เก่งเดี่ยวหรอกแต่ถ้าแบบอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยมันโหดแน่นอนครับเพราะว่ามันมี ซี ซี ที่สามารถหยุดฝ่ายตรงข้ามได้แบบโคตรเกรียนอ่ะเอออะไรทำนองนั้นซึ่งเดี๋ยวรอติดตามมาได้เลยละกันนะผมสำหรับการรีวิวแบบจริงๆจังๆนะผมสำหรับเจ้าโดมะนะฮะก็บอกได้เลยว่าโหดมากและก็สมการอวยของผมมากๆเลยละกันนะฮะก็ถ้าคลิปวิดีโอวันนี้มีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยละกันนะผมก็ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมหน่อยละกันนะฮะเพราะว่าคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละไว้เจอกันครับผมในคลิปวิดีโอวันหน้าบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ
ขอโทษครับ
ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no